สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ยคุณลุงคุณลุงนะครับ
อยู่โพธิ์ทหารนี่ไง
โพเสาหัน
อำเภออุทัย
อำเภออุทัย
จังหวัดอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใช่
นี่มาอยู่แปลงนาตรงข้างหลังนั่นกี่ไร่ครับเนี่ย
อันนี้สามสิบไร่
สามสิบไร่ลองเล่าให้ฟังหน่อยเห็นบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้หว่านไม่ได้ตั้งใจจะเอาคืออะไรเอ่ย
ก็ ผมมาดูแล้วอ้าวอีตอนแรกก็จะทำนาอยู่ พอมา พอมาเอาเครื่องเครื่องมือมาจะไปวิดน้ำให้ข้าวขึ้นในนาขึ้นเยอะนี่หว่าเนี่ย แล้วจะวิทย์ทำไมเรามันขึ้นขนาดนี้แล้วก็ไม่เอาแล้วไม่วิทย์แล้ว ปล่อยมันก่อนให้ลอยขึ้นอีกหน่อยเดี๋ยวค่อยมาวิทย์เข้าทีเดียวเลย เพราะว่ากำลังขึ้นแล้ว
อ่า
ทำมาทำอะไรก็ได้ใช่ไหมดูอันนี้มันก่อนวะขึ้นดีผมก็กลับไปบ้าน รุ่งเช้าก็ไปเอาไร่เทพมาเอาโล่เขียวมา ดินมันยังเตียนอยู่ผมก็ยามฉีดกัน ประดาหน้าฉีดใช้คนฉีดอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้โดม
ใช้คนฉีด
ประดาหน้าฉีดไปรอบหนึ่ง พออยู่มาได้แล้ว สิบประวันผมก็มาดู โอ้โหแน่นแล้วข้าวผมแน่นเลย ในในดินน่ะ ผมเอาน้ำขึ้นเลย
อ๋อ
อ่า
คือไอ้ที่บอกจะมาเอาน้ำเข้าเนี่ยคือจะเอาน้ำหมักแล้วจะทำใหม่
จะทำผมก็จะรถมาปั่นนี่มาเห็นข้าวขึ้นมั่งแล้วผมก็ ไม่เอาดีกว่าข้าวเราขึ้นมาแล้วนี่หว่า จะทำทำไมเรามันเมื่อมันขึ้นมาแล้ว
อืม
ผมก็เลยไม่ทำ save ต้นทุนดีด้วย นะ ก็เลยไม่ไม่ทำเอาไร่เทพมาฉีดกับไอ้โล่เขียวฉีดลงดิน แต่ตอนแรกดินมันเตียนนะ ไอ้รถอัดฟางมันย่ำมั่งรถ ลากฟางออกจากนามันย่ำมั่งก็เตียนดีมันก็ล้มดี
อ่า
มันก็แตกกอมั่งอะไรมั่งขึ้นเองมั่งแตกโดยมากจะแตกโคนโคนกอ
จากตอซังเก่า
ใช่แต่แตกกันเยอะ ก็ดูแล้วเนี่ยแน่นขนาดเนี้ย <laughs> ผมหมดทุนไม่ไม่เท่าไหร่แล้ว
หมดทุนไม่เท่าไหร่
<laughs> เออ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังคือคุณลุงอ่ะเขาเกี่ยวข้าวแปลงเนี้ยปลายเสร็จแล้วเขาอ่ะจะมาเอาน้ำเข้านาเพื่อจะทำใหม่แต่ทีนี้เขาเห็นว่าข้าวอ่ะมันขึ้นเยอะมันแตกตอจากต้นเก่าขึ้นมาเนี่ยเยอะก็เลยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาอีกทีนึงเพราะว่าเห็นมันขึ้นเยอะก็เลยลองปล่อยมันไว้ก่อน แล้วพอมาดูอีกทีนึง จะมาเอาน้ำเข้า มันขึ้นเขียวพืชไปหมดเลยทีนี้ก็เลยไม่หวานแล้วไม่ทำเลยไม่ทำเนี่ยคือไม่ทำการไถดินนะ ก็บำรุงต่อไปเลยเพราะมันขึ้นเยอะข้าวที่เห็นข้างหลังเนี่ยคุณลุงบอกว่ามันขึ้นเองจากตอซังเก่าเพราะว่ามีรถเกี่ยวย่ำไปแล้วก็มีรถที่เขามาอัดฟางออกไปมันย่ำตอเรียบไปหมดเลยแล้วทีเนี้ย มันมีฝนตก แล้วข้าวอ่ะมันขึ้นเยอะก็เลย ไม่ไม่หวานเลยเนี่ยข้าวไม่ได้หวานนะข้าวจะพูดว่าล้มตอซังก็ได้แต่คุณลุงอ่ะไม่ได้ใช้ไอ้รถลูกกระล้อเยอะๆอ่ะทับ
ไม่ได้ไม่ได้ใช้
แล้วมันเรียบได้ไง
ก็ไอ้รถอัดฟางอ่ะมันเป็นรถแพ็ก
อ่า
มันก็อัด มันอัดอัดแล้วมันก็ทิ้งฟางไว้แล้วรถ รถลากฟางมันก็ไปลากฟางมามันก็เตียนไปหมดเลยมันนี่ตอนนั้นมันรถมันลงได้หมดเลยมันแข็งอ่ะ
อ่า
อ่าข้าวผมก็ ตังมันก็เตียนดี ข้าวก็เลยขึ้นอย่างว่า
ข้าวมันก็เลยขึ้น
แตกจากโคนกอบ้างขึ้นเองบ้างอะไรเงี้ยนะ
อ่า รวมๆก็เลยเห็นหนาๆแบบเนี้ย
เนี่ย ใช่ได้ขนาดเนี้ยคือ บางคนทำใหม่ยังไม่ค่อยได้ขนาดนี้เลย
อืมมันมันขึ้นไม่ดีขนาดนี้เห็นเขาบอกนะเขาเขาทำตุ๊บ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 อยู่นะเขาบอกลุงว่าอะไรนะ นะที่เขาปั่นอยู่นะ
เขาบอกโห เราทำแทบตาย สู้เขา <laughs> ขึ้นเองไม่ได้
คือทางนู้นนะเขาหวานแต่เขาบอกว่าข้าวอะเขายังขึ้นหนาไม่เท่าลุงเลยเพราะว่าลุง เนี่ยเป็นข้าวพื้นที่มันตกอยู่ที่พื้นด้วยแล้วก็เป็นข้าวที่มันแตกออกมาจากตอซังเก่าอ่า แล้วก็คุณลุงตอนแรกจะทำใหม่ก็เลยไม่ทำไปเอาไร่เทพเนี่ยมาฉีดดันไปเลยเพราะว่าเห็นมันขึ้นหนาใช่ไหมแล้วฉีดยังไงรอบแรกฉีดไร่เทพยังไง
ใช่ ฉีด ไปกล่องครึ่ง
กล่องครึ่ง
ไร่เทพ
สิบห้าซองอะนะ
สิบห้าซองแล้วโลเขียวอีกสามขวด
โลเขียวสามขวด
ทีเดียวเลยใส่ปนกันมาเลยฉีดเนี่ยสามสิบไร่เนี่ย
สามสิบไร่ใช้เยอะนะเนี่ย
ใช่ ก็ก็
ทำไมถึงใช้เข้มจัง
ผมก็ มันต้องเข้มหน่อยเลยวะมันไงอ่ะ
อืม
ยิ่งมากมันก็น่าจะยิ่งดีผมคิดผมคิดของผมเองนะ
อ่ะ
เขาที่เขาแนะนำมาน้อยเดียวเองแต่ผมว่ามันจะน้อยไปหน่อย ผมก็ใส่เยอะเหมือน
ใช่ใช่ ที่ผมให้ใช้มันจะแค่ หนึ่งแปดซองเองแล้วก็ตัวโล่เขียวเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบซีซี
ใช่ โลโลไอ้โลเขียวแล้วรู้สึกจะดีข้าวขึ้นมาเขียวปัดเลย
เขียวปัดเลย
เขียวโอ้โหดูดิผมใส่ไปเนี่ย ใส่ปุ๋ยไปประมาณหกลูกมั้ง
หกลูกสามสิบไร่ใส่หกลูก
อืม ใช่ใส่ไปหนเดียวเองเพราะมันเขียวเขียว เขียวปิ๋งเลยเขียวดีมาก
อ๋อเนี่ย
เขียวไม่น่าจะต้องใส่ปุ๋ย
เขียวไม่น่าจะต้องใส่ปุ๋ยหลายๆท่านเนี่ยถามผมมาอย่างหนึ่งว่าเวลาเขาใช้ไร่เทพกับโล่เขียวแล้วข้าวมันยังเขียวอยู่ถ้าเป็นในมุมมองของเกษตรกรเองเนี่ย ถ้าเจอคำถามแบบว่าผมจะเอาไปตอบพี่ๆท่านอื่นถ้าเป็นคุณลุงคุณคุณลุงจะตอบเขาว่าอะไรในเมื่อข้าวมันยังเขียวอยู่เนี่ยจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยทางดินอีกไหม
ก็ไม่ต้องใส่แล้วก็มันเขียวแล้วเราจะใส่เอาอะไรอีกล่ะผมว่างั้นนะผมคิดของผม
อ่าอันนี้คือความคิดคุณลุงคือ
ใช่ ใส่ไปก็ใส่ให้มันเขียวอีก แล้วจะใส่ทำไมวะใส่ ใส่หาใบขาวเหรอยิ่งงามมันก็เจอใบขาวสิใช่ไหม
อ๋อ อ่าใช่
อันนี้เขียวธรรมชาติมันก็ดีอยู่แล้วนี่เขียวเขียวขึ้นมา ไอ้ใบขาวมันก็ไม่มากวนแล้วใช่ไหมต้นมันก็แข็งดี ก็อย่าเพิ่งไปใส่ปุ๋ยมันใส่ก็เอาเอาตอนน้อยน้อยหน่อยมัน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 อยากใส่ก็ก็เอาตอนน้อยมัน
เอาเอาเพื่อความสบายใจก็ใส่บางๆแล้วก็
ใช่
ฉีดไปสิบห้าซองแล้วก็โล่เขียวสามขวดในเนื้อที่สามสิบไร่ถือว่าเยอะนะครับพี่ๆ
เยอะ
แต่คุณลุงเขาจะไม่ได้ฉีดตลอด ลากไปอีกกี่ทีถึงถึงมาฉีด
โหละลากไปยัน ยันข้าวใส่ปุ๋ยแล้ว ผมเอาไอ้กล่องเหลืองมาฉีด
ไร่เทพโกตอนตอนข้าวมันอายุเท่าไหร่
ใช่ อายุประมาณเดือนกว่า
เดือนฝ่า
ใช่น่าจะเดือนครึ่งได้
ประมาณ
อืม
ห้าสิบวัน
ข้าวสูงแล้ว
ได้ไหมสักห้าสิบวัน สี่สิบห้าสิบวัน
ได้
อ่า
อืมผมฉีดอีก แล้วคนเขายกให้มาฉีดอีกผมก็เลยไม่ไม่ฉีดแล้วไปฉีดไปเที่ยวสองเที่ยวนะอ๋อ
ฉีดไปแค่สองเที่ยว
ใช่ตอนนี้อาศัยก็ใส่ไปเยอะแล้วก็
ให้
เอาน่าจะเผื่อกันไปแล้ว <laughs>
อ๋อเนี่ยคุณคุณลุงพงษ์อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ ฉีดไม่เคยตรงตามที่บอกเลย บอกให้ฉีด <laughs> เนี่ยให้ใช้แปดซองต่อสามสิบไร่แล้วก็โล่เขียวเนี่ยเต็มที่เลยนะคือขวดเดียวลุงกดไปสามขวดแล้วก็ตัวไร่เทพเนี่ยสิบห้าซองแต่ฉีดรอบแรกตอนข้าวขึ้นมาหนาๆใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไปฉีดอีกทีหนึ่งตอนข้าวประมาณเข้าห้าสิบวัน
ฮะประมาณอืม
เข้าห้าสิบวันแต่รอบแรกอ่ะเป็นไร่เทพสีเขียวกับโล่เขียว
สีเขียวโล่เขียว
สิบห้าซอง
อืม
โล่เขียวสาม
ใช่
แล้วผสมน้ำกี่ลิตรเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
อ๋อก็ฉีดไปผสมไป
อ๋อหมดก็ผสม
ใช้ ไม่ได้ใช้โดมใช้ใช้คน
ไม่ได้ใช้โดมนะ
ใช่ใช้คนมาฉีดกันใช้เครื่องฉีดนะครับก็ผสมไป
ใช้คน
ฉีดไปผสมไปหมด ไอ้กล่องครึ่งนี่ก็พอแล้วก็ไอ้สามขวดนี่หมดก็เลิกกัน
อ๋อก็คือ
อืม
ผสมฉีดลากไปเรื่อยเลยแล้วพอมันไปสุดท้ายพอดีเนี่ยมันหมดไปสิบห้าซองแล้วก็โล่เขียวสามขวด
ใช่ หมด ได้
แล้วมาอีกทีนึงตอนข้าวห้าสิบวันเอาไร่เทพโกมาฉีดแล้วฉีดเหมือนกันไหม
ฉีด อันนี้โล่เขียวไม่มีแล้วเพราะ
ไม่มีโล่เขียวแล้ว
ไม่ เพราะว่ามันไม่มี <laughs> ก็เลยไม่ได้ฉีด
อ๋อไม่ได้สั่งมาเพิ่ม
นะถ้า ไม่ได้สั่งมาเพิ่มเพราะว่าไอ เอาไปฉีดไอ้ตัวนั้นซะหมดแล้วใช่ไหมเอาไปฉีดไอ้หนแรกซะหมดแล้วแล้วพวกก็ขอไปมั่งขอแบ่งไปมั่งไอ้ไอ้ไอ้เป็นขวดอ่ะ
ไอ้ ไอ้ตัวแมกนีเซียมสังกะสีเนี่ยไอ้ตัวโล่เขียว
ใช่แล้วแล้วผมก็เลยไม่อ้าวมีเอากล่องเหลืองนี่แล้ววะนะดีแล้วดีดีแล้วล่ะก็ฉีดกล่องเหลืองก็
กี่ซอง
ฉีดไปกล่อง
กล่องหนึ่งก็สิบซอง
ใช่
ของลุงเนี่ยก็มีปลาปลาย
นี่พอมี
เห็นบอกว่าหัวตรงนี้มันเป็นอะไรนะ มันมันมันทางเนี้ยมันสูงกว่าทางนู้นเหรอ
ทางนี้มันสูงกว่าน้ำมันมาไม่ค่อยถึง
มันมาไม่ถึงพอมาเออทำไมน้ำมาไม่ถึงคำว่าน้ำมาไม่ถึงคือมันไม่ท่วมหญ้าใช่ไหม
ใช่ มันก็เลย มันมันก็เกี่ยวกับเราด้วย วิทย์ได้สองสามวัน พอพอพอแล้วไม่เอาแล้ววะพอ <laughs> ธรรมดามันก็จะถึงมันถึงได้อยู่แล้วน้ำอ่ะผมไม่ได้
ไม่
พอ
พอ
ไม่อย่างนี้ไม่โทษใครแล้วน้ำก็มี
อ๋อเออใช่น้ำเต็มคลองเลยเครื่องก็มีแต่
เครื่องก็ดีใช่ แต่ มันไกลบ้านไงเย็นเอามาเก็บ
อ๋อก็เลย
วิทย์ได้สองวันสามวันพอ
พอแล้วกลับบ้านดีกว่า
พอ อันนี้ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ทิ้งทิ้งไปมั่ง
นี่สามสิบไร่ทุนตกอยู่ประมาณสองหมื่นตกไร่ละเท่าไหร่เองเนี่ย
ไม่ไม่น่าจะเกินสองหมื่นด้วย
ไม่น่าจะเกินสองหมื่นด้วยเพราะมีไร่เทพยี่สิบห้าซอง
นะ อืม เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวผมก็มีทุนแค่ แค่รถเกี่ยวนั่นเอง
อ่าต่อไปรถเกี่ยวไร่เท่าไหร่
ใช่ไหม อ่า รถเกี่ยวก็สี่ร้อยห้าสิบอืม
สี่ร้อยห้าสิบ
ก็หมื่นอะไรหมื่นสามหมื่นสามกว่า
หมื่น หมื่นสามฟ้า
หมื่นสามห้าร้อยนะ
ข้าวเกียข้าวไอ้ตองหนึ่งในเกียนเท่าไหร่
ข้าวตองหนึ่งถ้า เมื่อวานผมก็เกี่ยวไปสามสิบห้าไร่ ไปขายได้หกพันสี่ร้อย
เกียร์ละหกพันสี่
ใช่แต่ไม่ใช่ตองหนึ่งข้าวเบอร์ไม่ดีเท่านี้ด้วย
เบอร์ไม่ดีเท่านี้อ้าวอย่างนี้ก็ต้องได้มากกว่าดิ
ห้าสี่ห้าหนึ่งอันนี้ถ้าถ้าเหลืองเท่าอีโนน ผมได้ราคามากกว่า
ได้มากกว่า
แต่อีเนี้ยจะเอาเหลืองเท่าโน้นไม่ได้เพราะว่า
มันขึ้นไม่เสมอ
ขึ้นเองมันก็จะใคร อยากขึ้นก็ขึ้นใครขึ้นทีหลังก็ขึ้นทีหลังมันก็จะออกทีหลังมัน พอไปเกี่ยวแล้วมันก็จะไอ้เขียวก็จะไปด้วย ก็
ก็ไปสนใจอะไรก็ลงทุนไปอะไรเองไม่เห็นมีฉีดอะไรเลย
ต้อง อ่าใช่สิผมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว เกี่ยวแล้วจะเรียกพวกมากินเบียร์กันเลยมั้ง
ก็คือมีแค่ไร่เทพยี่สิบห้าซองโล่เขียวสามขวดยี่สิบห้าซองเนี่ยแบ่งเป็นตัวสีเขียวสิบห้ารอบสองลุงฉีดไปอีกสิบซอง
ห้า สิบซอง
แล้วก็ยกเลยไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
แล้วก็ปล่อยรากยาวมา
ยา ยาเพี้ยไม่เคยแตะเลย
เออทำไมถึงไม่กวนอ่ะเพราะอะไรมีเทคนิคอะไรบอกท่านผู้ชมมา ไอ้เกี่ยวกับเพี้ยกับหนอนเนี่ย
ก็นี่แหละ ไม่มีเลย ผมก็ว่าเฮ้ยถ้าถ้าฉีด แต่คนพูดกันหลายคนแล้วเฮ้ยฉีดไร่เทพแล้วใบขาวก็ไม่ค่อยลง เพี้ยอะไรต่ออะไรก็ไม่ค่อยมา ถ้ายิ่งไปเจอไอ้ข้างๆเขาไม่ฉีดกันไปก็ข้างๆเขาดีกว่า
อ๋อ
อันนั้น ไม้นี่กลิ่นไม่ดีว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ด้วยกลิ่นที่ผมเคยบอกไปมันจะช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งขอขยายความไอ้ไอ้ตรงใบขาวคืออะไรข้าว
ใบขาวก็ เวลานั้นใบใบใบมันปลายมันจะขาวแล้ว ต้นมันจะเน่าๆอะไรเงี้ยมันจะเน่าก็เรียก โรคใบขาว
โรคใบขาวก็คือเหมือนเหมือนต้นลำต้นเน่า
ใช่ ต้นต้นเน่า
ใบมันก็เลยแห้ง
แห้งใบมันเลยขาวก็เรียกว่าใบโรคใบ
อ๋อเขาเลยเรียกโรคใบขาว
ใช่
ก็น่าจะเกิด
อันนี้ไม่เกิดเลย
ไม่มีเลย
ไม่มี ผมผมไม่เคยฉีดเลยยาเพีย เมื่อมันไม่เป็นไรผมจะฉีดเอาอะไรเลยเหนื่อยแล้วปกติก็จะไม่เอางานอยู่แล้ว
อืม ก็จะไม่เอาอยู่แล้วใช่ไหม
<laughs>
ครับ หลังจากเราไปเดินดูแปลงมาแล้วนะ ที่ข้าวขึ้นเองนะ ทุนสองหมื่นเป็นไง รอบนี้เดี๋ยวรอเกี่ยว เดี๋ยวมาติดตามให้ดูอีกทีว่าคุณลุงเขาจะได้ทั้งหมดกี่เกวียนนะครับ แต่ลุงคาดว่าน่าจะได้สักเจ็ดสิบถังเนาะต่อไร่
ใช่
แบบทำแบบไม่ต้องหว่านนะ ไม่ต้องเสียค่าข้าวปลูก ไม่เสียค่าไร่เทพไปแค่ไร่เทพโกกล่องหนึ่งไร่เทพสีเขียวสิบห้าซอง แล้วก็ตัวโล่เขียวแค่สามขวดต่องวดนี้นะ
สามขวด ใช่
แล้วก็ไอตัวไร่เทพโล่เขียวเนี่ย เราลุงใช้มาหลายลวหลายงวดละ
หลายงวด
อ่า แล้วทีนี้อีกตัวหนึ่งที่ใช้รอบกี่งวดไอตัวสีทองเนี่ย
ใช้งวดหลัง
ใช้งวดหลังก็คือ
ข้าวตั้งท้องแล้ว
ตั้งท้องแล้ว ลองเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย เพราะหลายๆคนที่เขายังไม่เคยใช้ไร่เทพโกกับข้าวเนี่ย เขาจะได้รู้ว่ามันออกฤทธิ์ยังไงบ้าง ทำอะไรได้บ้าง
ก็พอข้าวเริ่มตั้งท้องเราก็เอาไร่เทพไอ้กล่องเหลืองมาฉีด ฉีด มันจะส่งรวงเราใหญ่แล้วมันจะเพิ่มน้ำหนักให้เราหนักดีอะไรเงี้ยนะมะก็ผมก็มาฉีดมาฉีดไปสองสามงวดแล้วรู้สึกจะดีก็คิดดูสิ อย่าเพียผมไม่เคยฉีดเลย
อืม
ไม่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 เป็นไรปกติ ใกล้ๆข้าวออกรวงมันจะกระทบโน่นจะกระทบนี่ พอฉีดไร่เทพกล่องเหลืองไปแล้ว รู้สึกดีมากเลย แล้วมันจะออกรวงใหญ่รวงรวงจะใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าแล้วก็น้ำหนักจะดีนะ ผมยังคิดอยู่เลยนะเนี่ย
อ่ะ
ว่าข้าวดีดพอเจอไอ้ตัวนี้ไปมันอยากไม่อยากจะล่วงน่าจะ ถ้าเกี่ยวหนนี้ทำให้ข้าวดีดผมเหลือนะผมว่าไอ้ไอ้กอง ถ้าใช้เพพโกเนี่ยทำไม่ให้เขาดีดล่วงทีนี้รวยกันที่หายเลยประเทศไทยเลยผมว่านะ
เพราะเพราะว่า
รู้สึกมันมันจะไม่ร่วงนะผมเกี่ยวมาผมเกี่ยวมือมาตากไว้มันไม่ค่อยร่วง
อ๋อ เออ
นะ
อันนี้น่าสนใจก็คือจากที่สังเกตเนี่ย หลังจากฉีดตัวสีทองไป ไอตัวไร่เทพโกเนี่ย หลังจากฉีดไปพอเกี่ยวข้าวดีดมา สลัดแล้วมันไม่ร่วงใช่ไหม
มันไม่ค่อยร่วงมันไม่ร่วงเหมือนไอ้ ไอ้เจ้าพอเหลือตะก้านแล้ว
อ๋อ
ผมผมวันนั้นผมก็สังเกตมา สองรอบแล้วเฮ้ยทำไมไม่ค่อยร่วงวะ ถ้าไม่ร่วงก็รวยแล้วละวะ เราเดี๋ยวเอาเขาเด็ดไว้ขายเขาเด็ดมันร่วงใหญ่นะเออผมคิดว่า ไร่เทพโกเนี่ยจะช่วยไม่ให้เอาดีดร่วงด้วย
ขั้วเหนียวขึ้น
ผมคิด ขั้วจะเหนียวขึ้นด้วย
อ๋อ
ผมคิดนะผมว่าใช่เลย
เพราะว่าในไม้ผลน่ะเขาบอกว่ามันไม่ค่อยร่วงขั้วมันเหนียวลูกมันขยายเร็ว แล้วก็แป้งมันดี
น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วผม ฉีดไปมันมันฉีดเยอะไงเขาให้ฉีดแค่สี่ซองห้าซองผมกดไว้เป็นกล่องอะไรเงี้ย
ก็คือ ไร่เทพโกอ่ะผมสามสิบไร่ของลุงเนี่ยผมบอกให้ใช้แค่เจ็ดซองหรือแปดซองลุงเขาก็ฉีดไปกล่องเลยบอกว่ามันตกเศษเหรอ
เอามากล่อง นี่ไป ไปดูซองตรงนี้สีเหลืองเลยผมฉีดทิ้งไว้น่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินไปดูเดี๋ยวทิ้งตรงไหนเอาไว้ตรงไหน
นี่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 
ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ก็ก็ซองเปล่าไง
อ๋อมันจะเอากลับไปทำไมใช่ไหมมันหมดแล้ว
ใช่ ผมมาผสมที่นาเลย
มันตายแล้วพามาเดินหาซองกลัวไม่เชื่อ
เดี๋ยววันเกี่ยวผมจะรายงานไปว่า เฮ้ยใช้ได้นี่หว่าไอ้ตัวเนี้ยนะไอ้ตัวนี้ช่วยให้
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยว
ช่วยไม่ให้มันหล่น
อ่าคั่วมันเหนียวขึ้น
นะใช่ถ้ามันไม่หล่นเมื่อไหร่นะแต่เนี่ยไม่ต้องกลัวแล้ว
เออดีนะลุงลุงเป็นคนช่างสังเกตนะเพราะเราเห็นมันมันข้าวดีดมันเยอะก็เลย
เออ
เอาเกี่ยวมือไปเอากลับไปบ้านทั้งที่มันเหลืองพร้อมๆกับข้าวเราเนี่ยนะ
ได้ อืม
แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้กับว่ามันไม่ค่อยร่วง เดี๋ยวดูอีกทีตอนอยู่ในแปลงฝากเก็บข้อมูลหน่อยเดี๋ยวโทรมาถาม
ได้
ก็เดี๋ยว bye bye พี่ๆหน่อยบอกหน่อยครับว่า บางคนยังไม่รู้จักไร่เทพเห็นซองเล็กๆไม่กล้าใช้คุณลุงบอกเขาหน่อยว่าไร่เทพของเราเป็นยังไงแล้วควรจะใช้ตั้งแต่ตอนไหนถึงตอนไหนในนาข้าว
ครับถ้า พอลา หว่านข้าวได้ สองสามวันเราจะฉีดยาคุมก็ใส่ไร่เทพไอ้ ไร่เทพกล่องเขียวไปเลยนะ ถ้าเรานั่นก็ใส่ตามที่เขาบอกก็ได้แต่ผมว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะอย่างที่เขาบอกก็ใส่ทีเยอะ ก็ใส่ไปแล้วพออยู่ได้สักข้าวเริ่มเริ่ม ใกล้แต่งตัวแล้วก็ฉีด ไร่เทพโกไปอีกสักหนหนึ่ง แค่นั้นก็น่าจะจบแล้ว
จบฤดูแล้ว
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ทุนอะไรมากมายข้าวเรา ถ้าใช้ ไร่เทพตั้งแต่แรกมันจะเขียว ตลอดนะ เราจะเซฟปุ๋ยไปเยอะ เหมือนเรา ก็จะมีกำไรตรงนั้นอีก ครับ
แล้วก็คำถามอีกอันหนึ่ง โทรมาถามบ่อยซูโม่พี่ฉีดไร่เทพโล่เขียวไปแล้วข้าวมันยังเขียวอยู่พี่ต้องใส่ปุ๋ยเม็ดไหม ผมก็บอกถ้ามันเขียวอยู่เนี่ย
จะใส่ทำไมเรา
อ่ะลุงคิดเหมือนผมเลยเนี่ยจากจากคนปลูกเนี่ยลุงว่าข้าวมันยังเขียวอยู่จะใส่ปุ๋ยไหม
ก็จะใส่ไปทำไมมันมันเขียวแล้วมันจะใส่หาอะไรอีก
อ่า
ตังมันมีเยอะก็เก็บไว้สิ
<laughs> ใช่เห็นไหม ต้อง
อ๋อจะใส่ทำไมก็มันเขียวแล้ว
ใช่
เมื่อฉีดแล้วอ่ะ มันก็จะเขียวขึ้นจริง พอฉีดไร่เทพเราเขียวขึ้นแล้วเราจะตะบันใส่ไปทำไมอีกปุ๋ยก็เราอยากจะเทปต้นทุนไง ก็ฉีด จากเทปต้นทุนก็ฉีดแล้วไอ้พอลาใกล้จะข้าวแต่งตัว ฉีด ไร่เทพโกยครั้งหนึ่ง ก็ถ้าเราขยันก็ไกลๆก้มก็เอาอีกสักหนนึงก็ได้แต่ผมมันเอาได้หนเดียว มันนา <laughs> นาผมหลายแปลง
ไม่ทัน
<laughs> ไม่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 ค่อยทันเขาเออ
อ๋อถ้าคนที่มีแบบว่าดูแลอยู่บิ้งใดบิ้งเดียวเนี่ย
ใช่
ก็มาซ้ำอีกทีตอน
สามแล้วสักสามเที่ยว
ไล่ก้มได้
ไล่ก้มได้อีกเที่ยวหนึ่งก็ดีแหละ
แต่ลุงมีหลายบิ้งไม่ไหวทำไม่ทัน
ไม่ ไม่ต้องแล้วผมก็ด่านเนี้ยผมว่า
ก็
ผมก็ได้ตังค์ใช้อยู่แล้ว
โอ้รอบนี้นี่ต้องลงทุนสองหมื่นหน่อยๆแล้วข้าวสามสิบกว่าไร่
ใช่
เกี่ยวนี่ต้องมีเจ็ดสิบถังอย่างน้อยๆ
ได้ รอบเนี้ยถ้าถ้าเกี่ยวถ้าทำนาอย่างนี้นะเกี่ยวอีกสองรอบผมมี ฟอร์ดฟอร์จูเนอร์ขี่แล้ว
โอ้โห
<laughs> นะแน่นอนเลยฮะ
ขอให้ได้ ขอให้ได้อย่างที่ตั้งใจแล้วเดี๋ยวโทรมาส่งข่าวด้วยนะเพราะว่าอยากรู้เรื่องข้าวดีดไอ้เรื่องตัวน้ำหนักเนี่ยไม่ได้ติดใจผมว่าน้ำหนักมาอยู่แล้วแต่ผมอยากรู้ว่าไอ้ข้าวดีดเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่คุณลุงบอกหรือเปล่าเท่าที่คุณลุงสังเกตมา
เออ ต้องส่งครับ ครับ สังเกตมันนี่แหละ ผมว่าใช่เลยแต่ผมว่าใช่ไปหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะนะแต่ยังไม่แน่ใจ
เดี๋ยวรอบนี้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดูจากแปลงนี้
มาดูจาก
พอสังเกตจากหลายๆแปลงของคุณลุงเขามีหลายแปลงนะมีร้อยกว่าไร่นะครับ
เดี๋ยวเกี่ยวไปสองแปลงแล้ว กำลังหว่านอีกสามแปลงสี่แปลงโอ้ยมันก็ ร้อยฝางอ่ะ
ร้อยฝ่านี่ครับเดี๋ยวผมฝากติดตามในเรื่องข้าวดีดไว้หน่อยแล้วก็พี่ๆรอติดตามแปลงของลุงพงษ์ได้เลยลุงพงษ์ใช้เรามาอย่างต่อเนื่องและไม่เคยเปลี่ยนใจนะครับด้วยที่ไร่เทพเรารักษาคุณภาพและ
ครับ ครับ
วิธีการของเราคือเข้าหาลูกค้าทำให้ลูกค้าได้ผลผลิตลดต้นทุนลุงพงษ์ลดต้นทุนไหมครับ
โอ้โหรถเยอะรถ รถมากมาย นะ
บอกพี่ๆสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ